ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Yuto สำหรับวันนี้ ผมก็จะมาสอน สมัครบัญชี Garena ผ่านเว็บไซต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้แอป Garena มีปัญหา ทำให้สมัครสมาชิกไม่ได้ครับผม ทำตามผมเลยนะครับ ส่วนลิงก์ในการสมัครนั้นผมจะทิ้งไว้ล่างคลิปล่าสุดนี้เลยครับ ผมไปเอาลิงก์จากเว็บเก่ามาจากคลิปเก่ามาครับ โอเค ลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้นะครับผม เข้าตามผมเลย เมื่อเข้ามาแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับผม ก็กรอกข้อมูลลงไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอพอร์ตไว้อันเพื่อกรอกข้อมูลนะครับ ตอนนี้ผมกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรื่องอีเมลนี่คือ ถ้าทุกคน ไม่มีอีเมลว่างนะครับผม แนะนำให้ใส่มั่วไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบ กลัวจำ ID หรือ password ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อีเมลตัวนี้จะสำคัญมากๆในการ กู้คืนไอ้ password นะครับ ส่วนเบอร์มือถือนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะเขาบอกไม่บังคับ ตอนนี้ก็ลงทะเบียนไปเลยครับ ตอนนี้ก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ผมจะเข้าไปล็อกอินให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลแป๊บนึงครับ โอเค ตอนนี้ก็กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมกดล็อกอินไปเลย ถ้าขึ้นสัญญาณล้มเหลวให้คุณออกจาก Garena แล้วเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ โอเค ให้เรามาล็อกอินใหม่อีกรอบครับ โอเค ผมขอกรอกข้อมูลอีกแป๊บนึง ตอนนี้ก็กรอกข้อมูลเสร็จ ที่เรียบร้อยครับ ล็อกอินเลย แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม นี่ครับ เป็น username ที่ผมเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้นี้เลย ก็เราก็สามารถผูกกับ Facebook ได้ตอนตรงนี้เลยครับผม กดเข้ามาแล้วเชื่อมต่อกับ Facebook เลย โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้ผมพูดเบาหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้วครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม